สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาดูชั้นวางของอเนกประสงค์ครับ ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากไม้สักขนาดเล็กครับ เป็นชั้นวางของขนาดสามชั้นครับ ขนาดความลึกอยู่ที่สี่สิบครับความกว้างเจ็ดสิบความสูงหนึ่งเมตรครับ มีบานปิดเปิดครับเป็นชั้นวางของอเนกประสงค์ครับสารพัดประโยชน์ครับ ไปวางเครื่องครัววางของใช้ วางชุดกาแฟครับหรือไปวางทีวีก็ได้ครับใส่ผ้าพับวางหนังสือได้หมดเลยครับสารพัดประโยชน์จริงๆครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ โอนเงินส่งฟรีครับเก็บเงินปลายทางบวกห้าสิบบาทครับ เนี่ยครับ ทาสีเนื้อไม้ธรรมชาติครับ ชั้นวางของอเนกประสงค์ครับ ผลิตโดยน้องโก้ครับ โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ ชุดนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด สามตัวครับ แล้วก็มีขนาด สี่ชั้นอีกสามตัว ช่างใช้เวลาทำเป็นสิบวันนะครับกว่าจะเสร็จนะครับเพื่อนๆถ้าชุดนี้หมดถ้าใครจะสั่งทำก็ได้ครับ แต่ตอนนี้ก็มีลูกค้าสั่งไว้แล้วสองตัวครับเหลือสี่ตัวเท่านั้นครับ ใครสนใจก็ต้องรีบกันหน่อยครับ ถ้าไม่งั้นก็ต้องรอรอบหน้าครับ ใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจครับหรืออทักมาในข้อความเลยครับ ให้ที่อยู่เบอร์โทรไว้ส่งบริการส่งให้ครับนะครับโอนเงินก็ส่งฟรีครับ แต่ถ้าเก็บปลายทางก็มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยครับเพิ่มแค่ห้าสิบบาทครับนะครับราคา หนึ่งพันห้าร้อย นี้ไม่แพงครับรับรองเลยคุ้มครับเพราะว่าทำจากไม้ครับทาสีให้ก็อย่างดีเลยครับ สวยงามครับมีบานปิดเปิดด้านในมีสองชั้น เป็นชั้นวางของอเนกประสงค์ครับเก็บของเล็กของน้อยได้หมดเลยครับนี่ครับเป็นที่เป็นทางครับไม่ตกหล่นครับใส่ไว้ในนี้ครับมีที่ล็อกบานให้ด้วยครับนี่ครับล็อกบานขอบคุณทุกท่านที่ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ